ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็โชว์รูมของ Isuzu King ยนต์นะครับ จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรอง วันนี้วันที่เราพบกันนะครับ ก็จะตรงกับวันเสาร์ที่ 18 มิถุนายน พศ 2565 นั่นเอง ซึ่งพี่ต่ายมีส่งมอบรถที่โชว์รูม1คันนะครับ เป็นเจ้าตัว m ิ X 3.0 Ultimate นั่นเอง แล้วก็อีก1คันนะครับ จะเป็นรุ่นไหนก็เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูกันเนี่ยกำลังจะไปถ่ายให้ดูกัน แล้วก็จะไปส่งมอบที่บ้านด้วย เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่าดู ฝนฟ้าเป็นใจจริงๆนะครับ เมื่อคืนเมื่อวานเนี่ยเพิ่งขี้โม้เข้าไปว่าเฮ้ยที่นาเราไม่มีน้ำแล้วนะฝนไม่ตกแล้วนะครับ เดี๋ยววันอาทิตย์เราจะไปหว่านข้าวกัน เมื่อคืนจัดมาชุดใหญ่เลยแหม <laughs> ไม่รู้ว่าจะได้นะมาเดี๋ยวค่อยไปดูวันที่ว่าจะได้หว่านหรือเปล่า วันนี้เราไปดูรถเราดีกว่าไปเชิญครับ ครับ แล้วก็จะเป็นเจ้าคันนี้นี่เองนะครับ ที่พี่ต่ายจะถ่ายให้ดูในวันนี้แล้วก็เอาไปส่งมอบ FC ที่บ้านนะครับ โดยที่จะไปส่งมอบเนี่ยก็จะเป็นจังหวัดขอนแก่นเน้นเองนะครับ เป็น FC จากขอนแก่น รุ่นนี้เป็นรุ่นตกแต่งพิเศษนะครับ ใครๆก็รู้แหละ เพราะว่ามันมีเจ้าตัวสติกเกอร์ที่คาดตรงฝากระโปรงนะครับ แสดงของความเป็น 1000X นะครับวัยรุ่นสมัยใหม่นั่นเอง รุ่นนี้นะครับจะมีสีขาวให้เลือก แต่ว่ามันจะเป็นขาวไซบีเรียนนั่นเองมาพร้อมกับไฟหน้าแบบ Isuzu Vision by LED นะครับ ก็จะมีไฟ Daylight มาให้ด้วยเห็นไหมที่วิ่งเป็นเส้นๆตรงนี้นะครับ มีเลนส์โปรเจคเตอร์ควบคุมทิศทางของแสง มีชุดไฟตัดหมอกมาให้นะครับ โอ้ลืมเปิดให้ดูแต่ก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าถ้าเปิดเล่นมันก็อาจจะแสบตาได้ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านข้างนี่เอง รุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับ ชุดตกแต่งพิเศษที่หลายๆท่านเนี่ยอยากได้มากๆเลยทีเดียวนั่นก็คือเจ้าตัวชุดสเกิร์ตด้านหน้ามันที่มีการเคลือบ Kevlar แล้วก็มีลิ้นสีแดงมาให้นั่นเอง แล้วก็กระจังหน้านะครับ เอกลักษณ์ของเขาเลยจะเป็นกระจังหน้าสีดำแดงนะครับ ให้อารมณ์ที่สปอร์ตเติมเต็มความเป็นวัยรุ่นมากๆเลยนี่ โลโก้ Isuzu สีแดงแดงสดจริงๆนะครับ เอามันเป็นรุ่นไหนกันเฉลยสักทีสิว่าหัวล้าน คันนี้มันชื่อเจ้าตัว 1.9 Speed นั่นเองเป็น X Series ตัวเตี้ยแคปนะครับ ราคาอยู่ 728,000 บาท แล้วก็ที่พี่ต่ายชอบมากๆนะ มันได้ชุด สเกิร์ตนะครับ เขาเรียกว่าตั้งแต่หน้าจนจรดท้ายเลยเนี่ยทุกคนดูนะครับ มันลากยาวไปถึงฝั่งนู้นด้านท้ายเลยนะ ก็ระบบความปลอดภัยของมันนี่ ABS ถุงลมนิรภัยคู่หน้า เข็มขัดนิรภัย 3.2 ที่นั่งมีมาให้ ยางที่เห็นนะครับ ไม่ใช่ยางลายเดิมของมันนะ แต่ว่ามันจะมีความสปอร์ตมากกว่าเดิมอุ้ยยางยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ เส้นสียังไม่หมดเลย มีการจัดทรงนะครับโหลดลงไป 2 นิ้วโดยใช้สตัดปรับเกลียว แล้วก็เปลี่ยนจากแม็ก 16 นิ้ว เป็นแม็กซิ่งขนาด 18 นิ้วโดยนะครับน้องวสันต์นะขออ้างชื่อนิดนึงละกันนะครับเขาชอบมากเลยเจ้าตัว Max N5 SE มันจะมี RS ไหมอีกตัวหนึ่งที่เป็นสีแดงแต่เขาไม่ชอบเขาชอบตัว SE เพราะว่ามันมีสีดำเขาชอบแบบโทนดำๆทั้งหมดแบบนี้เลยมันให้อารมณ์ที่สปอร์ตมากๆนะครับโดยเบอร์ยางที่ใช้ด้านหน้าเนี่ยสังเกตดูนี่ไหมไอตัวครอบดุมล้อครอบอะไรก็เป็นสีดำหมดเลยยกเว้นว่าตัวนี้จะเป็นสีแดงนะครับโดยเบอร์ยางด้านหน้าที่เขาใช้เนี่ยก็จะเป็น 2 4 5 4 5 18 นั่นเองแม็กด้านหน้านะครับจะกว้างขนาด 9.5 นิ้วนะแล้วก็ กระจกมองข้างจะมีไฟเลี้ยวแบบ LED ให้สัญลักษณ์ของความเป็น 1000X นะครับก็จะอยู่ด้านข้างนั่นเองมีสติกเกอร์ตัว X สีดำแดงนะครับตัวนี้ติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับเสาอากาศตัวนี้ออกแบบให้มีความสั้นรับสัญญาณได้ชัดเจนแล้วก็ตัวกันสาดติดตั้งเรียบร้อยโอ้โหนะครับพร้อมกับคีย์รุ่นนี้นะน้องวสันต์เนี่ยเขาไม่เอาตัวครอบแต่เขาอยากได้ตัวจานรองก็จัดให้ได้ไม่เป็นไรอันนี้ให้ดูนิดนึงโอ้โห ชุดสเกิร์ตข้างของเขานะครับสวยจริงๆซึ่งนะครับเจ้าตัวชุดสเกิร์ตเนี่ยถ้าเราเอารุ่นอื่นแล้วจะไปใส่เนี่ยมันก็หลายบาทอยู่นะแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นนี้เราไม่ต้องซื้อนะครับกระบะ liner ติดตั้งให้เรียบร้อยนะก็พร้อมใช้งานเลยทีเดียวรุ่นนี้นะครับมีสติกเกอร์มหามงคลให้นะครับพร้อมกับเบอร์โทรมีอะไรก็โทรมาใครอยากได้รถก็โทรมาไล่ฝ้ากระจกด้านหลังมีมาให้ตัวไฟเบรกดวงที่3มีมาให้นะครับเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยนั่นเองแล้วก็มาดูเจ้าตัว Max ด้านหลังกันบ้าง Max นะครับจะเป็นรุ่นเดียวกันยี่ห้อเดียวกันแต่ว่าจะแตกต่างกันตรงที่ว่า ด้านหลังเนี่ยมันจะโหลด3นิ้วนะโดยใช้กล่องโหลดก็มือสอดเข้าไปแบบสบายๆ5นิ้ว6นิ้ว7นิ้ว8นิ้วได้นะ นะครับโดยเบอร์ยางที่ใช้มันจะต่างจากด้านหน้านะด้านหลังมันจะใช้เป็นยาง2 7 5 40 18นั่นเองโอ้โหแม็กเขาเงาจริงๆเลยอันนี้ก็จะเป็นลายยางของเขานะครับตัวนี้ใช้กล่องโหลดนะให้ดูนิดนึง นี่ ตัวเตี้ยนะครับแหนบมันจะถูกวางอยู่ใต้เพลานะ แล้วก็ให้ดูนะครับว่ามันล้นไหมอ่ะ โอ้ชุดสเกิร์ตด้านท้ายนะ อ่ะดูนิดนึงนะครับ ก็นิดเดียวนะครับนิดๆประมาณนิดๆหนึ่งอ่ะนะก็กำลังน่ารักน่ารักตัวนี้มาพร้อมกับไฟท้ายที่มีการรมดำนะครับให้อารมณ์ที่สปอร์ตมากๆเลยแล้วก็หลอดไฟท้ายของเขามันจะเป็นไฟท้ายแบบ LED ด้วยทั้งไฟท้ายไฟเบรกเวลาที่มันเบรกนะคันอื่นจะเห็นมันได้แบบ ชัดเจนแล้วก็เห็นในแต่ระยะไกลด้วยเพราะว่าความสว่างมันเยอะ แล้วตัวนี้นะครับชุดสเกิร์ตของมันออกแบบให้มีความล้ำสมัยนะครับดูได้นานดูได้เบื่อแบบไม่เชยนะเพราะมันมีเขาเรียกว่ามันทันสมัยไปนานเลยแหละอันนี้ก็จะเป็นด้านท้ายโดยรวมของมันนะครับมีสติกเกอร์ให้แล้วก็มือจับของมันตัวปกตินะมันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถแต่ว่านี่พี่ต่ายก็ปิดโครเมียมเข้าไปให้แล้วมันมีกล้องมองหลังไว้นี่มันถูกซ่อนอยู่ตรงนี้โอ้โหนะราคา 728,000 บาทแต่ว่าคุ้มบางคนบอกโอ้โหคุ้มคุ้มคุ้มโคตรๆเลยพี่ต่ายเนาะน่าจะประมาณนั้นแหละอันนี้ก็จะเป็นภายนอกโดยรวมของมันนะครับ FC จากขอนแก่นของน้องวสันต์นั่นเอง น้องอยู่เกาหลีนะ แต่ว่าออกเป็นชื่อของคุณแม่ แล้วก็เดี๋ยววันนี้พี่ต่ายจะเอาไปส่ง ต้องถามว่ามาถึงกี่โมงเตรียมกับข้าวเก็บน้ำไม่ให้ ยังไม่รู้เลยเพราะจะต้องปล่อยเจ้ามิวตัวนู้นก่อนไปดูภายในกันไปเดี๋ยวมันจะเสียเวลา ตอนนี้เดี๋ยวพี่ต่ายก็จะพาไปดูภายในของเจ้าตัว X Series คันนี้กันนะครับ โดยรุ่นนี้มันเป็นรุ่น cab นะ มันจะมีประตู cab โดยประตู cab ของเขาเนี่ย มันเปิดได้มากถึง 90 องศานะ เปิดได้กว้างขึ้นลงได้สะดวกนั่นเอง มีที่จับให้ด้วย ตัวนี้ที่มือเปิดเราจะเปิดจะปิดนะครับ มีจุดยึดอยู่ 2 จุดด้านล่างมันจะเป็นน็อต2ตัว ด้านบนมันจะเป็นน็อต3ตัว มีความแข็งแรงทนทานมากๆ แล้วก็บริเวณ Super Space Cab ของเขาเนี่ยก็มีความกว้างนะครับ ใส่ของได้เยอะแล้วที่สำคัญนะ มันก็มีเจ้าตัวเบาะมาให้ด้วย บุนุ่มด้านหลังก็มีมาให้นะครับเผื่อฉุกเฉินที่ใครต้องนอนต้องนั่งนั่นเอง รุ่นนี้นะจะมาพร้อมกับตัว ผ้าบุหลังคาที่เป็นสีดำแล้วก็โอ้มีลำโพง surround sound มาให้ด้วยไม่ธรรมดานะ เจ้าตัว X Series คันนี้ แผงประตูด้านหน้าของเขานะครับ มีการบุนุ่มมาให้ด้วยผ้าเกรดพรีเมียม แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตัวสวิตช์กระจกไฟฟ้า มันจะเป็นสีดำเงาสวยมากๆ ปรับด้วยไฟฟ้านะ ดับด้านข้างประตูมันจะเป็นสีดำแดงนั่นเอง โอ้สปอร์ตจริง ๆ เลย ที่ใส่ขวดน้ำขนาด 1.5 ลิตรก็มีมาให้นะครับลำโพงที่มีไซส์ใหญ่มากๆเลยนะ ฟังแบบกระหึ่มขี้หูไหลเลยก็มีมาให้ด้านข้างเช่นเดียวกัน ตัดมาภายในห้องโดยสารถึงมันจะเป็น cab นะ แต่โอ้มันก็ไม่แคบนะ ฉันเป็น cab ไปเฉยแต่ฉันก็ไม่แคบนะ มาพร้อมกับเจ้าตัวเบาะที่มีลายสปอร์ตนะครับ ด้านบนหมอนรองศีรษะเนี่ย มันจะมีสัญลักษณ์ของความเป็น X นะครับพัน X ก็คือมีให้เฉพาะรุ่น X Series เท่านั้น แล้วผ้าจะเป็นผ้าลายสปอร์ตเกรดพรีเมียมด้วยนะครับ นี่ด้านข้างของเขาเนี่ย มันก็จะมีเจ้าตัว ปีกนะครับ ปีกตัวนี้ไม่ได้มีไว้บินนะ มันมีไว้เวลาที่เรานั่งให้เรารู้สึกกระชับนั่นเอง แล้วก็ตัว X Series รุ่นนี้นะครับ มันจะมาพร้อมกับพวงมาลัย 3 ก้านที่ให้อารมณ์ที่สปอร์ตมากๆ ตรงที่บีบแตรนะครับ มันจะมีโลโก้ Isuzu สีแดง ซึ่งแตกต่างจากรุ่นอื่นอย่างชัดเจนเลยทีเดียว ตัวนี้ที่กำลังถ่ายให้ดูนะครับ มันเป็น ฟังก์ชันที่ใช้ควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยเพิ่มเสียงลดเสียง โอ้โห อันนี้ก็จะเป็นบริเวณกุญแจของเขามันเป็นกุญแจรีโมทไม่มีสัญญาณการขโมยนะรุ่นนี้นะครับ แล้วก็บริเวณคอนโซลออกแบบให้มีความสปอร์ตนะครับ ตัดด้วยตัวหนังสือ X Series นะครับสีดำแล้วก็เดินด้วยเส้นสีดำแดงนั่นเอง ตัดมาที่ระบบความบันเทิงของเขานะ ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอ 7 นิ้วแล้วก็มีกล้องมองหลังมาให้นะครับแอร์ออกแบบให้มีความหรูหรานะครับโอ้โหถึงมันจะเป็นรถสปอร์ตนะแต่มันก็ออกแบบให้มีความหรูหราเช่นเดียวกันนะแอร์ของมันมีฟิลเตอร์ด้วยกรองฝุ่น PM 2.5 ได้กระปุกเกียร์นะครับออกแบบให้มีความสปอร์ตนะครับกระชับเข้าเกียร์ได้ง่าย หุ้มหนังแล้วก็เดินด้วยด้ายสีแดงบริเวณฐานของเกียร์มันก็ตัดด้วยสีดำด้านกับสีดำเงานั่นเอง และที่สำคัญเกียร์ของมันเนี่ยมันจะมีตัวฟังก์ชันไม่ใช่ฟังก์ชันสิแผนผังบอกตำแหน่งเกียร์นะครับบริเวณหัวกระปุกเกียร์ทำให้เราไม่หลงเกียร์นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นภายในโดยรวมของเจ้าตัว X Series นะครับราคาอยู่ที่ 728,000 บาทนั่นเองวันนี้ก็เอาไปส่งน้องก็ภาวนานะครับอย่าให้ฝนมันตกลงมาเพราะเมื่อคืนตกแล้วก็ออกสายๆหน่อยก็ขอให้ถนนแห้งละกันทีนี้มาดูขุมกำลังของเขากันบ้างนะครับ ตัว X Series ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1.9 Generation ที่ 2 แล้วนั่นก็หมายว่ามันผ่านเจนแรกมาแล้วใช่ไหมมีการพัฒนาปรับปรุงต่างๆความแข็งแรงทนทานประสิทธิภาพต่างๆซึ่งมันลงตัวแล้วนะครับในรุ่นนี้มีขนาด 1,900 ซีซีตัวนี้ให้แรงม้าสูงสุด 150 แรงม้ามาพร้อมกับเทอร์โบแปรผันขนาดใหญ่นะครับตอบสนองเร่งแซงได้อย่างทันใจเลยทีเดียวแล้วก็แรงบิดตัวนี้จะมีมากถึง 350 นิวตันเมตรโอ้ตอบโจทย์มากๆสำหรับน้ำมันที่กำลังขึ้นเครื่อง 1.9 มันประหยัด อันนี้ก็จะเป็น หนึ่งการที่พี่ต่ายจะปล่อยในวันนี้นะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตเก็บภาพนิ่งนะแล้วก็เดี๋ยวจะส่งให้ทาง FC เขาน้องๆมาสันนะแล้วก็คันมิวคันนู้นถ้าเดี๋ยวสมมติมีเวลาก็จะถ่ายให้ดูนะแต่ถ้าไม่มีเวลาก็เดี๋ยวเอาไว้รอบหน้าเพราะมีกำลังมีเข้ามานะครับขอให้ FC ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ